ตอนนี้ เอสทีระยองก็มีการเข้าร่วมกับ New Garage นะครับ ซึ่ง New Garage เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มใหม่ แพลตฟอร์ม New Garage จะเป็นการรวมตัวกันในอู่ที่มีศักยภาพในรุ่นเก่าๆ ซึ่งเราเป็นแพลตฟอร์มยุคใหม่นะ ก็อู่พวกนี้ก็จะมีประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะ แล้วก็มารวมตัวกันเพื่อให้มีความเข้มแข็งในเรื่องของการทำธุรกิจมากขึ้นกว่ายุคแรกๆ ครับ สวัสดีครับ ผมกอบศักดิ์ เอสทีระยองนะฮะ ตอนนี้ เอสทีระยองก็มีการเข้าร่วมกับ New Garage นะครับ ซึ่ง New Garage เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มใหม่ ใน New Garage เนี่ยจะมีวิดีโอ ของผลงาน ของสินค้าทั้งหมดนะครับ ซึ่งให้ความรู้ ซึ่งลูกค้าในยุคนี้ส่วนใหญ่ก็จะไปดูกลางคืนเนี้ยก็มาเปิดดูเข้าไปดูในเว็บไซต์ของของ New Garage ได้นะครับ ของ เอสทีระยองเนี่ยก็จะมีอยู่ มีเว็บไซต์ให้แล้วก็มีข้อมูลให้ทั้งหมดนะครับ ให้ความรู้ในเรื่องของอุปกรณ์ ความรู้ของสินค้าทุกชนิดนะฮะ ก็แล้วก็มีการซื้อในแพลตฟอร์มได้เลย ซึ่งทำให้เราประหยัดเวลาในการทำธุรกิจค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะว่าแพลตฟอร์มออกแบบมา ค่อนข้างจะครบวงจรนะในเรื่องของข้อมูลนะในการลูกค้าที่สมมติต้องการที่จะมาติดแก๊สหรือว่าต้องการจะมาซื้อสินค้านะฮะในแพลตฟอร์ม New Garage เนี่ยเนื่องจากว่ามีข้อมูลอยู่เยอะพอสมควรในการที่เราจะไม่ต้องเสียเวลาไป ให้ข้อมูล ซึ่งในยุคแรกๆอาจจะต้องมา คอยไปคุยคอยไปเชียร์ดูแล้วสนใจ ติดขัดก็มีช่องไลน์ สามารถติดต่อได้โทรศัพท์ได้นะฮะหรือเข้า สอบถามได้นะกรณีที่ดูแล้วยังไม่เข้าใจหรืออยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ซึ่งใน แพลตฟอร์มเนี้ยก็จะมีให้หมด หรือต้องการจะคลิก ซื้อสินค้านะครับ ก็คลิกใส่ตะกร้า แล้วก็ช็อปแล้วก็จ่ายเงิน แล้วเดี๋ยวสินค้าก็จะส่งไปถึงมือท่านนะฮะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะเข้ายุคสมัยในยุค ของ ดิจิตอลเลย